สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมไพ่กันนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเล่นยังไงนะ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่ามันเล่นยังไง ซึ่งมันง่ายมากเลยนะ ก็คือ ถ้าเป็นไพ่แบบนี้ ก็ต้องสลับสีกันแบบนี้ แต่ถ้าเป็นไพ่แมงมุมมันก็จะมีแต่สีดำ ก็ง่ายกว่านี้เยอะเลยนะ แป๊บหนึ่งหาไพ่ก่อน มีก็กดตรงนี้ครับ J มันต้องอยู่หลังคิงนะครับ J คืออะไรก็ไม่รู้อะแต่ที่รู้ๆอยู่หลังคิงแน่นอน Q Queen โพแดงจะอยู่หลังคิงโพดำครับ เจ็ด <coughs> ไอแป๊บ เจ็ด เจ็ด ไม่มี ก็เปิดต่อ Queen โพดำ ที่จริงอันนี้สามารถไว้ตรงนี้ได้นะครับ แต่ช่องตรงนี้สามารถเอาไว้ได้แค่คิง หกโพแดง เอ้ย นี่ไง อ่า เพิ่งเห็น โทษครับ เพิ่งเห็น อืม ไม่มี ไม่มีก็เปิดหาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ห้าโพแดง แปด เอ้ย นี่ไง โอ้ ไม่เห็น อืม มีอีกไหม ไม่มี ก็จะสับ J โพแดง สิบ มัน มันจะได้แต่คิงนะครับ มันบอก อืม อืม มันจะได้แต่คิงเอาลงมาตรงนี้ กลัวจะลงได้อีกวะเนี่ย ทำไมผมเริ่มตันอีกแล้วครับ หาช่องทางไม่เจออีกแล้ว ควีนเอาลงไม่ได้ หกโพแดง ไม่มีว่ะ ห้ามาทำไม แปด ขอสองหน่อยเหอะ ไม่มีสองเลย เอาสิบลงก็ไม่ได้ มันเอาลงได้แต่คิง อันนี้คืออะไร สอง เฮ้ย สองมาแล้ว นี่เลย นี่เลย คิงโพแดงเยี่ยม มันต้องให้ได้อย่างนั้น ควีน เอ้ย มันต้องควีนโพดำ อืม นี่ไง ควีนโพดำ หกโพแดง หกโพแดง ก็ไม่มีอีกแหละ เอาหกโพแดงอีกแล้ว ห้าโพแดง ไม่มีแปดโพแดงไม่มี เจโพดำเอ้ยโพแดงนี่ คิงก็ไว้ตรงนี้ควีน สิบ ไม่มี เนี่ยควีนโพแดงแล้วก็นี้มาใส่ แปะนี่จะได้เจ็ดเฮ้ยเจ็ดโพแดง เจ็ดโพดำ ห้าโพแดง อืมกำลังคิดอยู่ครับเจ็ดโพแดง แปดโพดำนี่ไง แล้วก็เจ็ดโพแดง หกโพดำ ควีนโพแดง มีห้าไหมนะ เฮ้ยนี่ไงห้าโพแดง เฮ้ยนี่ไง หนึ่งโพแดง โอ้เป็นคอมโบเลย สี่ นี่ไงสี่โพดำ มีสามนี่ไงสามโพแดง มีสองโอ้ยใส่ไม่ได้ ปึ๊บ ไพ่จะหมดแล้วครับไพ่หมดนี่คือชนะเลยครับ มีสองไหมเนี่ย มีสองไหม มีแต่ตัวเลขที่ไม่ต้องการ สองก็สามก็ได้ แปด ไม่ต้องการนะครับ สิบสิบก็ลงไม่ได้อยู่แล้ว เริ่มจนมุมอีกแล้ว ชิบหาย ผมเริ่มจนมุมแล้วครับ อืม สองที่ผมดูมันมีแต่โพแดงครับ แปดโพดำคิงมันจะย้ายไม่ได้ครับ มีค่าเท่ากันนะครับ สี่โพแดงกับสี่โพดำ ที่เลือกได้มีแค่นี้ สี่โพแดงกับโพดำ ซึ่งไม่ใช้อยู่แล้ว เนี่ยก็ไว้ตรงโพดำ มันก็ได้แค่นี้แหละครับ โอ้ย จะเอาสอง ไม่ใช่เอาหกนี้ โอ้ย โอ้ถาม คะแนนไม่ได้แค่ห้าเองเอาสามแล้ว ชี้หาย แปดโพแดง เนี่ยมันแทรกสิบได้เลยเนี่ย เนี่ยไหนวะ เอาสิบโพแดง จะดูสิบโพดำเอาสิบโพดำหายอีก อืม แปดโพธิ์ดำ ผมเริ่มไม่มีตัวอะไรจะลงแล้วครับเนี่ย สองนี่แม่งก็เป็นโพธิ์แดงอีก โอ้ยเริ่มมีอะไรจะลงแล้ว อืมออก ใส่แม่ง นี่ไงหนึ่ง มันจะได้อะไรขึ้นมาเนี่ย โอ้แม่งก็เหมือนเดิมอะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วครับ อืม สิบโพแดง ผมเริ่มจนมุมแล้วครับ ไม่ไหวละ ขอเริ่มตาสองครับ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ไหว จนมุมจริงๆครับ อันนี้หนึ่ง เออไม่ได้ เปิดมาก็ได้หนึ่งอันแล้วครับ แค่หนึ่งอัน ไม่ใช่อย่าเพิ่งครับ เอา เอาเอาขึ้นเราลงครับไม่ได้ ชิคหายเออนี่ไง ชึบ อืม แล้วก็สองเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้โพแดงเหมือนกัน ห้าโพดำ ไม่มี อืม ไม่ได้ เก้าหนึ่งเก้าโพแดง ห้าโพดำไม่มีแปด เก้าโพดำ ไม่มี ควีนโพแดง ลงไม่ได้ เจ็ดโพดำ ก็ไม่ต้องการ หนึ่ง หนึ่งเก็บไว้ ไม่ใช่ยามฉุกเฉินนี่ไงห้าโพแดง แต่ไม่มีสี่ นี่สามโพดำ เออมันเอาลงรถอันนี้เข้าได้เลยนะ มันสลับกันได้ไหมเนี่ยไม่ได้ นี่ไงคิงมาแล้ว คิงไปหาควีนโพแดงก่อน ควีนโพแดงอยู่ไหน เอา เอามันสาบทำไมวะเนี่ย กำลังจะได้ควีนโพแดงมาอยู่แล้ว งั้นดูใหม่ครับ ห้าโพดำ มีอะไรให้กูลงอีกไหมเนี่ย โอ้ยสี่เฮ้ยนี่ไงสี่โพดำ ก็สามโพแดง <coughs> ไอแป๊บ แปดโพดำ นี่ไงแปดโพดำ เจ็ดโพแดง หกโพดำ เดี๋ยวหาตัวอื่นก่อนครับ นี่ ไงแต่มันแต่มันสลับกันว่ะครับมันเอาลงมาไม่ได้ ห้าโพแดง ไม่เอาเฮ้ยนี่ไง ลงไม่ได้ว่ะ สามโพแดง ไอ้สามโพดำ เก้าโพแดง ห้าโพดำ หนึ่งเก็บไว้ อืม ควีนนี่ไงควีนโพแดงมาละ แล้วก็นี้ต่อกัน เก้าโพดำ ห้าโพดำเหรอ ห้าโพดำ มันลงอะไรได้บ้างวะเนี่ยห้าโพดำไม่ได้ก็ข้ามไปครับ เจ็ดโพดำ เริ่มจุดมุมอีกแล้ว คิงใส่ไว้ สี่โพแดง เก้าโพแดง เริ่มไม่มีทางออกอีกแล้ว มีแปดสักตัวไหมเนี่ย แต่เป็นโพดำเหมือนกัน เอ้ย เจโพแดง ห้าโพแดงเฮ้ย โอ้ยลืมไปไม่มีแล้ว <coughs> เฮ้ยยังไงสองมาแล้ว แต่พอสองมาก็ไม่ต้องการอีกโอ้ย ไม่ใช่โพที่ต้องการ มันสับได้ไหมเนี่ย ห้าโพแดง ผมคลิกซ้ายคลิกขวาเอานะครับ สองสามสี่ มันวางด้วยกันได้นี่ผมวางไปนานแล้วครับ แต่มันคนละคนละโพคนละสีกัน สลับกันได้ ก็จีทุยไม่ได้ แล้วลูกควีนโพดำมันอยู่ตรงไหนครับดูนี่ครับ แล้วคิงยังไม่มีโพดำเลย ห้า ห้าอยู่ไหนเอ่ย โอ้ย อุตส่าห์มาได้ขนาดนี้แล้ว ไปก็จนจะหมดแล้วนะ ฮึบ เนี่ยเก้าโพแดงไม่มีอะไรจะใส่แล้ว มันเก็บก็ไม่ได้เหมือนโพเหมือนหนึ่งเนี่ย ห้า โอ้ยเริ่มใหม่ดีกว่าไม่ไหวแล้ว สับไพ่แบบโคตรโหด อืม เปิดมาเอาใส่ไปก่อนเลย นี่หกโพดำ นะ ดูการ์ด เอ้า เฮ้ย ทำไมมันเหมือนเดิมวะ ห้าโพแดง เอ้ย ห้าโพดำ โพแดงมาจากไหน ฟึบ เก้าโพแดง ห้าโพดำ โอ้ย เก้าโพแดง เฮ้ย เก้าโพดำ โพแดงมาจากไหนอีก เจ็ดโพดำ หนึ่ง เก็บไว้ ห้าโพแดง สาม สามโพดำ ไม่มีสี่ คิง ห้า โพแดง ห้าโพดำ พูดผิดโพแดงเนอะ สี่โพดำ นี่ไง เจอแล้ว สามโพแดง แล้วก็สองต่อ เฮ้ย เอา อะไรวะ เอาลงไม่ได้ ชิบหายแล้ว โอ้ย ชิบหายแล้ว เอาลงไม่ได้ แปด เอาเก้า เอา ควีนแดงอยู่ข้างล่างอีก ทำไมช่างโชคร้ายอย่างนี้ เนี่ย โอ้ย จะเอาสามมาทำไม เอ้ย เบิดเก้าโพแดง หนึ่งเก็บไว้ เจโพดำ แปด นี่ โอ้ย มองไม่เห็นอีกแล้ว สี่โพแดง ไม่มีอีกแล้วครับ สองโพแดง เก้าโพแดง จะเอาเก้าโพเอ้ย โอ้โห พูดปั๊บมาปุ๊บ พูดปุ๊บมาปั๊บ นี่ไงมาแล้ว คอมโบสุดโหด เอ้า ไม่ได้ อืม ไม่มี ฟึบ ห้า นี่ไง เอ้า ไม่ใช่โพแดงเหรอ จะเอาแปดโพแดง ห้า เจ็ด เจ็ดโพแดงก็มีแล้ว เนี่ย ย้ายนี้มาต่อได้เลยเนี่ย แต่มันทำไม่ได้ เอามันขาดแปดโพแดงตัวเดียวอะ ไอ้แปดโพแดงไปหลบอยู่ ไหน ออกมา ออกมาครับ แปดโพแดง ไปหลบอยู่ที่ไหน ออกมาซะดีๆที่จริงผมเพิ่งเห็นนั่นแหละ เอาอันนี้มาใส่ เอาหกโพดำเลย เอา ได้เฉย ทีนะมันใส่ไม่ได้ ไม่รู้ทำไมครับ นะแล้วเจ็ดโพแดงนี่เอาอะไรมาต่อ หกใช่ไหม หก โพดำ หกโพดำ หกโพดำ เหนื่อยใจเลยเหนื่อยจะลงแล้วแหละ เริ่มเหนื่อยใจแล้ว โอ้ย เล่นตานี้จบก็เลิกเล่นนะครับ มันยากชิบหายเลย ปึ๊บ มีหกโพแดง ไอ้โพดำไหมวะเนี่ย แปดจะเอาโพแดงอะไรโพดำอยู่เนี่ย ห้าโพแดง ไม่มี สามโพดำ จะเอามาเลยตอนนี้ไว้ ตอนอยากได้ไม่เคยขึ้นเลย แต่ตอนไม่อยากได้ขึ้นดีจัง มันได้แต่คิงครับไว้หลังสุดอะ เนี่ยมันใส่ไม่ได้ ไม่รู้เป็นไร อ๋อไพ่มันเดียวกัน <laughs> แม่งลืมอีกแล้ว เอาสองโพดำ ขึ้นมือให้หน่อยเลย สองโพดำเนี่ย อะไรนักหนา สับมากี่รอบแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่ขึ้นมือสิ ก็ ขอจบการ แคสเกมไพ่แสนยาก นี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ